หลงรักหมาบ้าตอนที่10ชุดลูกไม้สีแดง บอมเดินตามเดลเข้ามาในร้านโอมากาเสะชื่อดังที่พวกดาราเซเลบมักจะมาทานกัน เอาตรงๆ ความจริงแล้วเขาก็ไม่ได้ชอบอาหารอะไรแบบนี้หรอก เพราะมันต้องค่อยๆทาน แถมยังรอนานอีกต่างหาก กว่าจะอิ่มก็ใช้เวลาอยู่ไม่น้อย แต่เพราะเขาอยากแกล้งคนตัวโตอย่างไอ้เดลให้มันจ่ายอาหารแพงๆ เขาเลยเลือกร้านนี้ ถึงแม้จะรู้ว่าค่าอาหารหลักหมื่นจะไม่ได้สะเทือนขนหน้าแข้งมันก็ตาม ตอนแรกกูนึกว่ามึงจะชอบอาหารไทย ไม่คิดว่ามึงจะชอบอาหารญี่ปุ่น ภายหลังพากันมานั่งลงที่โต๊ะ เดลก็หันมาพูดกับบอม นั่นจึงทำให้บอมละสายตาจากเชฟที่กำลังทำอาหารให้เขาอยู่ด้านหน้า แล้วหันมาเอ่ยตอบเดล อาหารประเทศอะไร กูก็กินได้หมดแหละ ขอแค่แพงๆ กูชอบทั้งนั้น มึงนี่มันจริงๆเลยนะ เดลพูดขึ้นพลางหัวเราะให้กับคนตัวเล็กกว่า ดูเหมือนว่าอีกฝ่ายคงอยากจะแกล้งเขาให้เลี้ยงอาหารราคาแพง แต่ขอโทษด้วยนะ ราคาอาหารแค่นี้ไม่ได้สะเทือนเงินในกระเป๋าของเขาหรอก อยากกินแพงมากแค่ไหนล่ะ มื้อละหมื่นหรือมื้อละแสน เขาก็จ่ายให้ได้ แต่ว่าสิ่งที่ได้มากับสิ่งที่จ่ายไปมันต้องคุ้มค่าคุ้มราคากันหน่อยนะ ดูน่าทานจัง บอมไม่ได้สนใจเสียงหัวเราะของคนตัวโตที่นั่งข้างกัน เพราะตอนนี้เขากำลังสนใจอาหารที่เชฟกำลังเสิร์ฟให้เขาต่างหาก เดลมองดูบอมที่กำลังหยิบชูชิเข้าปากก่อนจะหันมาหยิบมือถือของตัวเองขึ้นมาถ่ายรูปอีกฝ่ายไว้ และนั่นทำให้บอมต้องหันมามองพร้อมทั้งถลึงตาใส่ พลางปากก็รีบเคี้ยวอาหาร เมื่อกลืนลงคอแล้วก็เอ่ยถามเดล มึงถ่ายรูปกูทำไม แค่อยากถ่ายไม่ได้เหรอ แล้วมึงจะถ่ายไปทำไมเล่า บอมทำเสียงแข็งถามกลับ แต่ทว่าไม่ได้ดังมากมายอะไร เพราะเขายังมีความเกรงใจเชฟที่กำลังตั้งอกตั้งใจทำอาหารให้กับพวกเขาอยู่ เก็บไว้เป็นหลักฐานไง หลักฐานอะไร เดลไม่ได้ตอบกลับบอมในทันที แต่เขาขยับยิ้มมุมปากเล็กน้อย ก่อนยื่นหน้าเข้าไปกระซิบข้างหูของบอม ของฟรีไม่มีในโลกหรอกนะ มึงก็รู้ใช่ไหม กูเลี้ยงอาหารมึงมื้อละหมื่นหรือมื้อละแสนก็ได้ แต่ตอนอยู่บนเตียง มึงต้องป้อนอาหารกูให้สมกับราคาที่กูจ่ายไป พูดจบเดลก็ขยับออกห่างจากบอมแล้วหันไปทานอาหารในส่วนของตัวเองต่อโดยไม่ได้สนใจว่าตอนนี้บอมกำลังทำตัวแข็งทื่อจ้องมองเขาตาไม่กระพริบ เลวร้ายนี่มันเลวร้ายสุดๆไปเลยไม่ใช่หรอ บอมได้แต่คิดในใจพลางหยิบซูชิอีกคำที่เชฟเสิร์ฟมาเข้าปากแต่ทว่าครั้งนี้เขากลับไม่รู้สึกว่ามันอร่อยเหมือนคำแรกซะแล้ว ไม่ใช่ว่าเชฟทำไม่ดีนะเพียงแค่เขากำลังคิดว่าหลังจากอาหารมื้อนี้จบลงสภาพของเขาตอนอยู่บนเตียงจะเป็นยังไงนะไม่อยากนึกเลยจริงๆ คอร์สอาหารจบแล้วยังจะนั่งทำอะไรกลับบ้านกัน อ่ะ หรือว่ามึงยังไม่อิ่ม ให้สั่งเพิ่มอีกคอร์สไหม แต่ไม่รู้ว่าของที่เชฟเตรียมไว้จะพอหรือเปล่า เดลขมวดคิ้วอย่างคิดหนักถึงแม้ว่าเขา จะไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงินแต่ทว่าสำหรับโอมากาเสะนั้นเชฟต้องจัดเตรียมวัตถุดิบอย่างจำกัดอีกอย่างคนที่จะมาทานต้องสั่งล่วงหน้าด้วยถ้าไม่ติดที่ว่าร้านนี้เป็นร้านของเพื่อนเขาการที่เขามาโดยไม่ได้จองล่วงหน้าแบบนี้เขาคงไม่ได้ทานง่ายๆ เปล่ากูอิ่มแล้ว งั้นก็รีบลุกสิลูกค้าคนอื่นจะได้มานั่ง อ๋อ บอมตอบรับในลำคอก่อนจะลุกขึ้นจากโต๊ะแล้วเดินตามเดลออกจากร้านไป หลังจากที่พากันกลับมาถึงคอนโดเดลก็ไม่ได้พูดคุยอะไรเป็นพิเศษกับบอมนอกจากเดินไปคว้าผ้าเช็ดตัวเข้าห้องน้ำ ส่วนทางด้านบอมเองตอนนี้ เอาแต่นั่งจ้องถุงช้อปปิ้งที่เดลให้เขาก่อนหน้านี้แม้ในใจจะตะโกนว่าเขาไม่อยากได้มันมากแค่ไหน แต่ทว่าความเป็นจริงเขากลับทำอย่างนั้นไม่ได้จนกระทั่งเดลเดินออกมาจากห้องน้ำ มัวนั่งทำอะไรอยู่ ยังไม่เข้าไปอาบน้ำอีก บอกไว้ก่อนกูไม่นิยมมีอะไรกับคนที่สกปรกหรอกนะ กูกำลังจะไปเดี๋ยวนี้ล่ะบอมตอบกลับก่อนลุกขึ้นจากโซฟาทำท่าจะเดินเข้าห้องน้ำแต่ทว่าเขายังไม่ทันจะได้เดินไปไหนก็โดนเดลเรียกไว้ซะก่อน ของในถุงนั่นเอาเข้าไปใส่ด้วย กูจะนอนรอที่เตียง เฮ้ยเดลมึงจะให้กูใส่จริงๆหรอ คราวนี้บอมทำหน้าตาน่าสงสารให้กับเดลทั้งแอบหวังในใจว่าอีกฝ่ายจะเปลี่ยนใจมาให้เขา ใส่ชุดที่อีกฝ่ายซื้อมาให้ ไม่ต้องทำหน้าแบบนั้น กูไม่ใจอ่อนหรอกนะ ทำไมหรอครับเฮียเดล จะไม่ใจอ่อนให้น้องบอมจริงๆหรอ โอ้โห นี่ไม่อยากใส่ถึงขนาดเปลี่ยนมาแทนตัวเองว่าน้องเลยเหรอ เดลพูดแซวอย่างขบขัน และนั่นก็ทำให้บอมต้องหุบยิ้มบนริมฝีปากลง เมื่อเห็นว่าอ้อนยังไง ไอ้คนตัวโตมันก็ไม่ยอม บอมเลยคว้าถุงช้อปปิ้งนั้น เดินปั้นปึ้งเข้าห้องน้ำไป อยากให้ใส่มากนัก จะใส่ก็ได้ แค่ชุดชั้นในลายลูกไม้ มันจะอะไรนักหนา <laughs> เดลทำเพียงหัวเราะในลำคอให้กับคนที่บ่นพึมพำเข้าห้องน้ำไป เฮ้อ ให้ตายเถอะ ของเล่นชิ้นนี้ของเขาเนี่ย น่าแกล้ง น่าเอ็นดูซะจริงๆ ภายในห้องน้ำ บอมที่เพิ่งอาบน้ำเสร็จ หันมามองถุงช้อปปิ้งที่วางอยู่บนเคาน์เตอร์อ่างล้างหน้า ก่อนยกนิ้วโป้งขึ้น กัดอย่างคิดหนักว่าเขาจะทำยังไงกับมันดี ถึงก่อนหน้านี้จะปากเก่ง แต่พอเอาเข้าจริงๆ มันก็อดเขินไม่ได้ เพราะชุดชั้นในลายลูกไม้สีแดงที่อยู่ในถุงนั่น มันเซ็กซี่ซะจน เขาไม่อยากจะคิดว่าเขาใส่ออกมาแล้วมันจะตลกมากแค่ไหน นี่เราต้องใส่จริงๆหรอ บอมพูดกับตัวเองก่อนหยิบชุดชั้นในนั่นออกมา แล้วจับยกทรง ทาบทับกับหน้าอกเงยหน้ามองกระจกพลางหลับตาอย่างยอมรับความจริงไม่ได้ ไอ้บ้าเดลนี่มันโรคจิตจริงๆเลยนะ ถึงแม้ปากจะพูดแบบนั้น แต่สุดท้ายบอมก็กั้นใจ แล้วถอดผ้าเช็ดตัวที่พันรอบเอวของตัวเองออก ก่อนจะเริ่มสวมใส่กางเกงในจีสติงสีแดงลูกไม้วับวับแวมแวมจนเห็นอะไรต่อมีอะไร ก่อนจะใส่ยกทรงและถุงน่องสีแดงที่ยาวเลยเข่าขึ้นมาตามไปด้วย บอมมองตัวเองที่แต่งตัวเรียบร้อยผ่านกระจกอีกครั้ง ก่อนสูดลมหายใจเข้าปอดแล้วหมุนตัวเดินไปเปิดประตูเพื่อออกมาจากห้องน้ำ อายก็อายนะ แต่ให้ทำยังไงได้ล่ะ มาถึงขนาดนี้แล้ว จะถอยก็คงไม่ได้ อย่างน้อยคอสเพลย์ให้มันดูก็ยังดีกว่า ต้องไปคอสเพลย์ให้เพื่อนๆมันดูเหมือนงานวันเกิด ถ้าเป็นแบบนั้น ต่อให้เขาโดนมันกระทืบจนตาย เขาก็ไม่คิดจะทำแน่ เสร็จแล้วเหรอ เดลที่นั่งพิงหัวเตียง เงยหน้าขึ้นจากมือถือ ตั้งใจจะเอ่ยแซวบอม แต่เพียงแค่สายตาของเขาปะทะเข้ากับรูปร่างสมส่วน ที่อยู่ในชุดคอสเพลย์ลูกไม้สุดเซ็กซี่ ก็ทำให้เขากลืนคำพูดที่อยากจะแซวอีกฝ่ายกลับลงคอ ก่อนทิ้งมือถือในมือ แล้วก้าวขาลงจากเตียง เดินเข้ามาหาบอมที่กำลังยืนบิดซ้ายบิดขวาอย่างเขินอาย นิ้วมือหนาซ้อนไปใต้คางของบอมดันขึ้นให้สบตากันและเมื่อเห็นว่าใบหน้าของอีกฝ่ายมีสีแดงละเลื่อด้วยความเขินเดลก็อดไม่ได้ที่จะประทับจูบลงไปบนแก้มนวลนั่นพลางเอ่ยชมไปด้วย น้องบอมดูดีมากเลยครับ ไม่ต้องมาพูดสุภาพเลย ไม่ชอบให้พูดสุภาพงั้นให้พูดอะไรล่ะ ไอ้บอมมึงแม่งเซ็กซี่น่าเอามากเลยวะแบบนี้เหรอ หยุดนะอย่าพูดอะไรน่าอายแบบนั้น นี่ก็ไม่ชอบนั่นก็ไม่ชอบ แล้วตกลงจะให้พูดแบบไหน ไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้นแหละจะทำก็รีบทำให้มันจบๆไป พูดเสร็จบอมก็รีบหันหน้าหนีสายตาวาววับราวกับหมาป่าที่พร้อมขย้ำเหยื่ออย่างเขา หนูบอมเนี่ยใจร้อนจริงๆเลยนะ ไอเดลบอกว่าอย่า เฮีย เรียกกูเฮียสิ แล้วทำไมกูต้องเรียกแบบนั้นด้วย บอมหันหน้าไปหาคนที่กำลังโอบกอดเอวเขาไว้อีกครั้งก่อนจะเม้มริมฝีปากแน่นเมื่ออีกฝ่ายเอ่ยตอบกลับมา ก็ถ้าหนูบอมเรียกเฮียว่าเฮียเดล แล้วแทนตัวเองว่าน้องบอม เฮียเดลจะไม่รุนแรงเหมือนตอนที่ทำในสระน้ำไง เมื่อเห็นว่าบอมเงียบไม่ยอมตอบเดลจึงดึงเอวคอดของอีกฝ่ายเข้าหาตัวอีกครั้งจนแผ่นอกและหน้าท้องแบนราบของอีกฝ่ายแนบชิดกับผิวเนื้อเปลือยเปล่าของเขา ว่าไงครับน้องบอม อยากจะทำในห้องนอนบนเตียงนุ่มๆหรือว่าอยากออกไปเล่นหนังสดริมระเบียงกับเฮียครับ น้องบอมอยากทำในห้องครับเฮียเดล บอมรีบเปลี่ยนสรรพนามที่ใช้เรียกตัวเองกับเดลอย่างรวดเร็ว พาไปทำบนระเบียงงั้นเหรอจะบ้าหรือไงในสระว่ายน้ำบนชั้นด่านฟ้าตอนทำกันครั้งแรกยังพอเข้าใจได้ที่จะไม่มีใครขึ้นมาเห็นเพราะเวลานั้นเป็นเวลาค่อนข้างดึกและเขาก็เพิ่งรู้ว่านักธุรกิจที่เป็นเจ้าของห้องสุดหรูไม่ได้อยู่ในคอนโดเวลานั้นแต่การที่เดลบอกว่าจะพาเขาไปทำนอกระเบียง มันเป็นเรื่องที่บ้ามากถึงแม้ว่าห้องข้างๆจะไม่มีคน แต่ทว่าตึกที่อยู่ฝั่งตรงข้ามและตึกสูงในละแวกนี้ก็คงเห็นพวกเขาได้แถมสมัยนี้ยังมีมือถือที่ซูมโหดภาพคมชัดระดับ 4K ถ้าหากโดนบันทึกวิดีโอไว้แล้วคลิปของเขาไม่ว่อนไปทั่วเว็บโป๊เลยเหรอ พูดง่ายๆแบบนี้ ค่อยคุยกันรู้เรื่องหน่อย อะจะอุ้มทำไมเนี่ย บอมหลงอุทานขึ้นเมื่อโดนคนตัวสูงรวบร่างเขาขึ้นในท่าเจ้าสาวก่อนจะพาเขาเดินดุ่มๆไปที่เตียง